ฮะ
มาแล้วมัน
มาแล้วมาแล้วลูกค้ามาแล้วเมื่อกี้ Facebook มีปัญหานิดนะพี่ๆภาพและเสียงชัดเจนไหมเอ่ยเดียวคอมเมนต์หน่อยเส้นทาง
โอเค
เอาเครื่องเดียก็ได้ที่เป็นแอดมินอ่ะ นะ ขึ้นแล้วกี่คนดูมาแล้วครับวันนี้
18 คนดู
112 คนดูแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงโลดคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้แขกรับเชิญนะแขกรับเชิญพี่ต๋องครับคนที่ไหน
ยามาแล้วจ้า
ครับสวัสดีครับ
ก่อน
เนี่ยอยู่ตรงข้ามนี่ครับ
อยู่ตรงข้ามนี้เองนะครับ
นั่ง
วันนี้พี่เขาก็ทักมาว่าพี่อยากทำลายสถิติตัวเองวันนี้ ครั้งที่แล้วเนี่ย โอ้โหนี่คุณดูล้นหลามเลยพี่ต๋อง
โอ้ยมาติดตามเต็มเลย
286 คนดูแล้วค่ะ
ใครแชร์ขอให้ถูกหวยดีกว่าหมึก
นั่นเพื่อนเพื่อนเข้ามาเยอะแล้ว <laughs> เพื่อนมา
คุณอัญชลีบอกสู้เขาค่ะ
เพื่อนมา
อะไรนะ
คุณอัญชลีบอกสู้เขาค่ะ
สู้เขาสู้เขา
ครับ
สู้เขาสู้เขา
วาสนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็น
324 คนดูแล้ว
ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้พี่ต๋องหน่อยนะ
ครับ
วันนี้นะพี่ๆอยู่ที่ไหนกันบ้างรายงานตัวคิดว่าพี่ต๋องจะทำได้ไหม
ได้ไหม
นะพี่ต๋องบอกว่าตัวละโลพี่ต๋องกินมาแล้ว
วันนี้แค่มาทำลายสถิติเฉยๆนะครับ
ทำลายสถิติ
แต่ไม่ได้ร่วม challenge
อ๋อไม่เป็นไร
ก็คือจ่ายปกติ เราไม่ได้ร่วม challenge แต่ก็อยากทำลายสถิติตัวเองเฉยๆครับ
เรื่องเล็กน้อย นะ นี่เดี๋ยวให้ลูกค้าชั่งก่อน
คุณแอปเปิลบอกชัดเจนค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
เมื่อเช้านะเมื่อเช้า
หมึกตัวใหญ่มากเป็นไงคะลูกค้า
โอ้เบลอเลย
เดี๋ยวชั่งให้ลูกค้าดูก่อน นะครับ
ตัวใหญ่กว่าหน้าอีกครับตอนนี้
เมื่อเช้ามันจะอยู่ที่2 โล
อ๋อมัน 2 โล 1
1 นะ
542 คนดูแล้วค่ะ
เมื่อเช้าอยู่ที่2โล1นะครับแต่ตอนนี้เอาเครื่องในออกไปให้แล้วนะลูกค้าจะได้ทานง่ายขึ้น
556 ค่ะ คุณสุนีสวัสดีค่ะ
1,000 คนดูไป ตั้งเตาเลยไหมพี่
ตังเลยครับ
ตั้งเลยตั้งเตาเลยนะครับเอาเตามา2ตัวข้างหลัง
ตัวเยอะเลยนะ 500 กว่าเลย
คู่กัน เร็วนะฮะลูกค้าที่อยู่ทางบ้านเป็นพยานลูกค้าที่อยู่ที่นี่เป็นพยานนะครับโอ้เอา600คนดูแล้ว
ว้าวเยอะจังเลย
นะครับ 600คนดูแล้วโอ้พี่ต๋องนะฮะพี่ต๋องทำธุรกิจอะไรอยู่
ทำบริษัท บริหารบริษัท
มีแฟนหรือยังเนี่ย
ยังโสดครับ
โฆษณาไปเลยว่าเรายังโสดนะครับ
โสดครับโสดโสด
โสดด้วยกินเก่งด้วยนะครับ
เก่งด้วยครับ
สวัสดีค่ะจาก
ใครจะเอา
เลี้ยงเก่งด้วย
ใช่
สายเปย์ผมสายเปย์
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับพี่อะไรคอมเมนต์มาพี่ตองบอกว่ากินเก่งด้วยแล้วก็ดูแลเก่งด้วยพากินตลอดนะ
สายเปย์สายเปย์
ไว้ข้างหลังพี่เตา น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะ
แต่พี่ต๋องจะเหมือนผมอะเอาเตามาวางนี้3
นะคะวัน
จะย่างทั้งตัวหรือจะหั่นแล้วก็ย่าง
ผมชอบแบบหั่นหรือย่างแล้วมันหั่นได้
หั่นได้เหมือนกันหมด
ไม่พูดถึงว่าย่างก่อนแล้วค่อยหั่นได้ไหม
ได้
อย่างนั้นก็ได้
เอาเตามาอีกตัว
สวัสดีค่ะ
เอาเตามาอีก2ตัว วางคู่กันไปเลย นะครับ
สวัสดีค่ะอยู่บางพีมาได้เลยนะคะ
โอ้700คนดูแล้วพี่ต๋องโอ้สุดยอดเลย
700เว็บ เรียกแขก
870 คนดูแล้ว
ยิ่งกว่าลีน่าจังอีกนะเนี่ย
ที่ว่าที่ร้านสั่งอีกเนี่ย
874 แล้วค่ะ
ยิ่งกว่านีล่า
โอ้ 800 แล้ว
ร้านปักหมุดไอ้นี่ให้แล้วนะคะที่อยู่นะคะ
800 แล้ว อ่ะ
พิกัดนะ
เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นิดนึงหมักซอสไม่หมักซอสพี่
สวัสดีค่ะคุณสมใจ
ลองเอาแบบหมักซอสดูครับ
หมักซอส
สวัสดีค่ะ
เพราะยังไม่เคยลอง
นะหมักซอสโอ้โหคือเขียงใหญ่ไม่พอมีเขียงอันป่ะคล้ายๆอย่างนี้มีป่ะ
มีเขียงใหญ่กว่านี้ไหมคะ
มีไหม เอา
กองเชียร์จากบางพีค่ะ
ไม่คือเขียงหน้าตาแบบเนี้ยแล้วมีอันไหม เอามาอีกอันนึงพี่มาวางข้างๆหน่อยตัวมันใหญ่เกินไป
ป๊าดใหญ่ครับงวดนี้ไปแน่
878คนดูแล้ว
ใหญ่พอไหมพี่ โอ
ใหญ่ไหมค้ะ
ย ใหญ่จริงๆนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งระหว่างรอชอบไม่ชอบทานหอยแครงไหม
คุณแก้วจุลาบอกงวดนี้มา
ทานได้ครับตะกี้
เฮ้ย
แน่ๆเลย
ก็
นี่
กินอยู่
พี่ต๋องจัดหอยแครงไปก่อนเลย
แต่ผมไม่ได้กินเฉพาะปลาหมึกนะผมกินหมดทุกอย่างของร้านเลยนะ
ใช่ จะบอกว่าพี่ต๋องไม่ได้กินแค่ปลาหมึกอย่างเดียวนะครับเขากินทุกอย่างเลย
นี่ผมก็มาตั้งแต่บ่าย 3ก็นั่งกินไประยะหนึ่งแล้วฮะ
เสร็จแล้วผมอะเสร็จแล้วเสร็จพี่ต๋องแล้ว <laughs> สนุกสนุกนะพี่ไม่ได้ซีเรียสเลยกินเท่าไหร่กินได้เลย
ครับ
894 คนดูแล้วค่ะ
นะครับ 800ใครเข้ามาแล้วขอให้ถูกหวยอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ขอหัวใจให้พี่ต๋องหน่อยนะคะวันนี้พี่ต๋องจะมาทำลายสถิติปลาหมึกยักษ์นะคะ
ขอ ใช่1,000 คนดูไป1,000 คนดูลุยเลย
คุณเนี่ย
ใครแชร์